สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะบิวก็อยู่ ที่สหรัฐอเมริกานะอยู่ที่วัดป่าธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะก็ ไลฟ์สดนะคะแล้วก็ ก่อนอื่นก็เอาบุญมาฝากวันนี้นำ อาหารนะคะแล้วก็รวมถึง ขนมด้วยนะเป็นเฉาก๊วยนะคะไปถวายวันนี้พระประมาณ9รูปแม่ชีก็5รูปนะคะก็คือพรุ่งนี้จะตรงกับวันวิสาขะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ที่วัดไทยที่สหรัฐเนี่ยมีการเวียนเทียนนะคะก็เริ่มประมาณ 6 โมงเย็นถ้าใครสะดวกที่ไหนใกล้บ้านก็สามารถไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือในประเทศไทยเอง ก็ วันนี้ผมยุ่ง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะทุกครั้งเนี่ยแต่ว่าพอดี บังเอิญมาแล้วก็ มีข้อธรรมะนะคะมาคุยกับเพื่อนในการที่ การศึกษาพระธรรมคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่า สงสัยนะคะว่าทำแบบไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าอ่านหนังสือธรรมะหรือว่าศึกษาพระไตรปิฎกนะคะหรือว่าจะนั่งสมาธิคือมันมีเยอะแยะมันไม่ได้จำกัดว่าการศึกษาคำสอนนะจะต้องเป็นรูปแบบไหนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแต่ว่าสามารถศึกษานะคะตามเขาเรียกว่าจริตหรือความชอบบางคนชอบอ่านก็อ่านนะคะแล้วก็ นำไปปฏิบัติด้วยเพราะว่าถ้าเราอ่านอย่างเดียวนะก็ได้แต่ความรู้แต่ไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นการที่ ให้นั่งสมาธิพิจารณานะคะให้เกิดปัญญาเนี่ยเพื่ออะไรพอมีปัญญามันจะแก้ไข ปัญหาที่เข้ามากระทบและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะหลุดพ้นนะคะการที่พิจารณาธรรมนะปัญญาทำให้เกิดอะไรเกิดความเป็นจริงทำให้เข้าใจนะคะเข้าใจ กายสังขารเข้าใจโลกมนุษย์ในตอนนี้ที่คุณศึกษาดูเคสนั้นเคสนี้ที่บอกก่อนนี้เราพูดเรื่องการเชื่อมจิตนะวันนี้เราจะพูดเรื่องการเชื่อมพลังงานนะคะที่บอกว่า ตอนนี้มาล่าสุดมีเคสที่ว่าเชื่อมพลังงานขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะได้หรือเปล่าจะมาตอบนะคะแล้วที่ตอบเนี่ยไม่ใช่ตอบตาม ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้ตอบตามความเชื่อนะผมบอกเลยคนที่มาดูไลฟ์สดหรือดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็คือพูดตามความจริงเพราะว่า1เราไม่ได้ทำเพื่อลาภยศสรรเสริญ2เราไม่ได้ทำเพื่อ ปัจจัยการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราทำเพื่อ เป็นประโยชน์นะกับคนอื่นๆเพราะว่าวันหนึ่งเมื่อเราไม่อยู่แล้วคนรุ่นหลังหรือคนที่ดูอยู่ตอนนี้ที่เอาไปปฏิบัตินะคะสามารถ แก้ไขสถานการณ์หรือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้การเรียนธรรมะไม่ใช่หมายความว่าโอ้คุณจะต้องปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นอย่างเดียวนะปฏิบัติเพื่อเขาเอาอธิบายอย่างนี้ดีกว่ามันหลุดพ้นแต่ไม่ใช่หลุดพ้นทางธรรมอย่างเดียวสามารถหลุดพ้นทางโลกก็ได้คนที่ทุกข์เพราะ เรื่องงานยกตัวอย่างทุกข์เพราะการเจ็บป่วยทุกข์เพราะครอบครัวก็สามารถมันไม่ใช่หลุดพ้นนี่คือหายไปเลยหายจากทุกข์เหล่านั้นมันไม่ได้นะคะแต่ อยู่กับมันได้คนที่เป็นโรคร้ายก็สามารถเนี่ยใช้สมุนไพรใช้ การจิตบำบัดธรรมชาติบำบัดมันมีวิธีเยอะแยะนะที่คุณศึกษากันมานะคะวันนี้จะพูดเรื่อง ที่บอกว่าสามารถเชื่อมพลังงานของพระพุทธเจ้าทำได้จริงไหมแล้วพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หมายถึงองค์พุทธเจ้านะคะในกัปปัจจุบันสี่พระองค์นะคะองค์กกุสันโธนะคะองค์คมนา จะบอกว่าอะไรศัพท์บาลีไม่เก่งเอางี้หมายถึงองค์สมณโคดมนะคะพระพุทธเจ้าแต่ละกัปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งองค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะเชื่อมได้หรือเปล่านะ มันไม่ได้หมายความว่าท่านไม่อยู่ หรือท่านอยู่นะอธิบายให้เข้าใจนะคะองค์เอาองค์ปัจจุบันเลยองค์สมเด็จพระสมณโคดมเนี่ยท่านปรินิพพานหลายๆคนบอกว่าปรินิพพานหมายความว่าอะไรหมายความว่าศูนย์มันไม่มีก่อนหน้านี้เคยมีคนมาเถียงชาวพุทธกับ เนี่ยที่มีนิกายเถรวาทกับนิกายมหายานอะไรเนี่ยคืออย่าไปยึดติดว่ามันเป็นนิกายหรือเป็นอะไรนะคะคนที่บอกจะเผยแพร่คำสอนนี่คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่หนังสือฟังให้ดีนะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกคือส่วนหนึ่งที่เขารวบรวมนะคะความน่าจะเป็นอย่างนี้ดีกว่าแต่คำสอนพระพุทธเจ้าคืออะไร กันแน่ที่ทุกคนรู้คือบอกไปแล้วธรรมะคือธรรมชาติมันอยู่ในทุกสิ่งอยู่ในต้นไม้แสงแดดพอพูดเรื่องนี้คนที่ไม่เข้าใจหัวเราะเยาะกูบอกเลยนะคำสอนพระพุทธเจ้าหรือแม้กระทั่งที่เขาพูดเรื่องการเชื่อมพลังงานอ้าวก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วจะไปเชื่อมได้ไงล่ะองค์พระศรีอริยเมตไตรยังมาไม่ถึงคุณเชื่อมได้ไงล่ะจะบอกว่า พระพุทธเจ้าไม่ใช่ มนุษย์ นะเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยเขาจะบอกอ้าวแล้วไม่เป็นมนุษย์แล้วทำไมมาเกิดมีการเกิดแก่เจ็บตายหมายถึงว่าไม่ใช่สิ่งที่แบบ ต้องเห็นน่ะ จะอธิบายแบบ ให้ละเอียดยังไงดีนะฮะต้องอธิบายว่าไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่คุณเห็น อย่างคุณกราบไหว้พระพุทธเจ้า กราบไหว้พระพุทธเจ้า โดยการกราบพุทธรูป เพราะอะไร นะคุณบอกว่าพุทธเจ้าไม่มีเนี่ยแล้วคุณกราบทำไมพุทธรูปคุณกราบพระสงฆ์ ทำไมตั้งคำถามก่อนอ้าวก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรืออยากจะทำบุญก็ท่านถือศีล227ข้อนี่ท่านถือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ แต่ถ้าคุณไม่คิดว่ามีพระเจ้าแล้วท่านปรินิพพานอ้าวสูญมาแล้วนี่แล้วคุณทำทำไมบุญคุณกราบพระทำไมคุณใส่บาตรทำไมก็ถึงบอกว่า ท่านอยู่ในทุกสรรพสิ่งท่านไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกท่านไม่ได้อยู่ในหนังสือท่านไม่ได้อยู่ในพระพุทธรูปอย่างเดียว นะคือท่านอยู่ในทุกสรรพสิ่งเพราะท่านเป็นธรรมชาติเรื่องนี้ถึงบอกว่าอ้าวแล้วคุณต้องมีจิตระดับไหนล่ะคุณถึงจะเชื่อมคำสอนคุณถึงจะเชื่อมพลังงานมาได้ ก็ไม่ได้อยู่ในระดับไหนเลยเพราะว่าเนี่ยที่บอกว่าคุณมีญาณขั้นไหนก็ไม่ได้อยู่ในญาณขั้นไหนกูตอบแทนเลยนะหมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่ากับทุกคนนะคะไม่ได้หมายความว่า คนนั้น มียาหรือคนนี้ไม่มียาหรือบางคนสามารถบอกระดับจิตของคนได้คุณอยู่ระดับจิตแบบนี้นะคุณอยู่ขั้นนั้นขั้นนี้ใครจะบอกแบบไหน ก็แล้วแต่นะคะคนที่ไม่บอกก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีแต่เพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้ยึดไงมุยกตัวอย่างนะที่บอกว่าอย่างเงี้ยไปรักษา เขาอธิบายยังไม่เก่งนะคะถ้าเขาอธิบายแบบรู้แจ้งจริงๆเนี่ยจะเถียงไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรหนึ่ง คำว่ารักษา คุณจับตัวเขาหรือเปล่า ไม่นะคุณ ใช้ยาหรือเปล่าก็ไม่หรือว่าคุณไปแตะวัตถุแล้วก็ไปแตะกันอีกทีก็ไม่คือไม่ได้โดนตัวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการรักษาของ หลักสาธารณสุขนะคะที่บอกว่าผิดกฎหมายหรืออะไรเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ยา นะเขาไม่ได้แตะตัวคุณแล้วมันผิดยังไงนะบอกอ๋อมันเป็นความเชื่อรักษาแล้วบอกว่าหายไม่หาย มันไม่ได้อยู่ที่ว่า ร่างกาย คนคนนั้นน่ะมันเป็นโรคอะไรมาแล้วโรคเนี่ยพออธิบายลึกซึ้งอย่างเช่นคนเป็นมะเร็งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าชาติปัจจุบันก็ได้ก็คืออะไรอาจจะ กินอาหารนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์นะแล้วก็ ร่างกายมีเลือดเป็นพิษทำให้เกิดมะเร็ง เต้านมมะเร็งรังไข่หรืออะไรพวกนี้แต่ถ้าไม่ได้นับเกี่ยวกับปัจจุบันในการรับประทานอาหารนะหรือร่างกายผิดปกติมันเกิดจากกรรมก็ได้กรรมในอดีตชาติที่คุณฆ่า สัตว์หรือคนทำร้ายสรรพชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วนโดยที่คุณไม่รู้อ่ะแล้วที่บอกว่ากรรมเหล่านี้จะแก้ได้ไงคุณต้องนั่งสมาธิเองแต่มันมีในส่วนนี้มันมีจริงๆมิวก็เคยรู้แล้วก็สามารถ ทำได้นะคะคือทำอะไรสามารถที่จะรักษาแต่ไม่ได้รักษาโรคที่คุณแบบเป็นในแผนปัจจุบันน่ะแต่มันเป็นโรค กรรมที่มาจากอดีตที่ติดภพติดชาตินะคะเป็นกรรมที่มันค้างมานะโดยที่อะไรโดยที่คุณไม่รู้แล้วเขาสามารถมาช่วยเพราะอะไรเพราะว่าสรรพชีวิตที่เขาจองล้างจองผลาญหรือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยบางครั้งเขาก็อยากจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นอยากจะหลุดพ้นจากการจองเวรจองกรรมเนี่ยแต่คุณก็ไม่รู้สักทีไงคุณไม่ได้อโหสิเขาเขาไม่ได้อโหสิคุณมันเลยหลุดพ้นตรงนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีคนมาทำได้ไหมมันมีของจริงนะแต่ยังไม่ได้พูดนะว่าใครทำได้หรือไม่ได้แต่จะบอกว่ามันมีทำได้จริงๆนะคะโดยที่ใช้อะไรใช้สมาธิของตัวเองและการเชื่อมจิตวิญญาณที่สูงกว่าเมื่อมาล้างพลังงานแต่การจะล้างสิ่งเหล่านี้ได้หนึ่งคุณต้องบริสุทธิ์นะคะจิตของคุณแล้วสองคนที่ต้องการจะล้างเนี่ยต้อง มี ศีลมีสมาธินะในระดับหนึ่งที่บอกอ่ะมีสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติหรือมีศีลห้านะคะนี่คือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เลยคนที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ได้นั้นก็คือต้องมีศีลห้าข้ออย่างน้อยนะในการที่จะควบคุมตัวเองให้ประพฤติปฏิบัติในทางชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆนี้พออธิบายมันลึกแล้วมันละเอียดพ่อบอกว่าถ้าไปรักษาหนึ่งเงินก็ไม่ได้ เรียกอ่ะ
เชิญสัมผัสอาคารอาบน้ำสมาธิจิตยึดมั่นถือมั่นของสี่เมือง
สองก็คือไม่ได้ที่บอกไม่ถูกเนื้อตัวสามคือไม่มีการใช้ยานะคะแล้วคุณจะปิดกั้นสิ่งเหล่านี้
จะกราบเรียนมาที่สมาคาร
เพื่ออะไร นะคนที่เขามาทำประโยชน์เขาก็ไม่อยากทำอีกตัวมิวบอกว่ารักษาแต่มิวไม่ทำเพราะรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคนที่ดีที่ได้ดีไปมันก็ส่วนหนึ่งคนที่โจมตีมันเยอะมากสมัยนี้จะบอกเลยนะเอาอีโก้ขึ้นมาแล้วก็ต้องมี condition ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อ้าวทำไมคุณติดต่อพระพุทธเจ้าได้ทำไมคุณเชื่อมพลังงานที่พิสูจน์ไม่ได้แล้วคุณเอาอะไร มาพิสูจน์อย่างเช่นถามว่านรกสวรรค์มีจริงไหมคุณเอานรกมาโชว์ตรงนี้ได้ไหมแล้วทำไมคุณเชื่อว่ามีล่ะคุณเอาสวรรค์มาโชว์ตรงนี้ได้ไหมแล้วทำไมคุณบอกว่ามีแต่สิ่งที่คุณเชื่อไม่ได้แต่คุณบอกไปก่อนแล้วไม่มีแล้วคนที่เขาทำประโยชน์มหาศาลช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือจิตวิญญาณหรือสิ่งที่มันตกค้างอ่ะที่เขาแบบ จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นถ้าคุณบอกคุณไม่เชื่อแล้วทำไมคุณยังทำบุญถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรทำไมคุณต้อง ใส่บาตรหรือมีการกรวดน้ำนะถึงบอกว่าเรื่องพวกนี้พอมาเถียงกันมันไม่สิ้นสุดหรอกใครที่ เชื่อหรือปฏิบัติทางไหนบางคนไม่อยากหลุดพ้นก็หัวเราะไปนะคะแล้วการหัวเราะเนี่ยจะบอกว่าถ้าเขาเป็นของจริงนะฟังให้ดีนะพอจุดสุดท้ายนะคะตอนคุณจะตายอ่ะแล้วคุณต้องไปภพภูมิที่คุณไม่ได้เลือกแต่อะไรเป็นตัวเลือกล่ะก็สิ่งที่คุณทำอ่ะสิ่งที่คุณ หัวเราะ ผู้ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเขาทำประโยชน์มหาศาลน่ะสมมติถ้าเขาเชื่อมได้จริง นะกับพุทธเจ้าแต่คุณไปหัวเราะเยาะแบบเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องแบบว่า สนุกสนานมันไม่มีจริงหรอกแล้วคนที่เขา ได้รับการช่วยเหลือหรือจิตวิญญาณที่เขาได้รับการหลุดพ้นน่ะนะคิดดูมันมหาศาลขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติที่คุณต้องมาเกิดตายเกิดตายแล้ว สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณไม่เห็นของจริงนะคุณไม่เชื่อแต่บอกเราคำว่าไม่เชื่อไม่ได้บอกว่าไม่มีอยู่จริงคุณบอกคุณไม่เชื่อไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องไปเกิดนะบางคนบอกว่าก็ฉันไม่เชื่อเรื่องภพชาตินี่ฉันไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องเกิดละตายแล้วจบไปเลยถ้ามันง่ายแบบนั้นมันจะต้องมี สรรพสัตว์เกิดขึ้นทุกวันไหมทั้งหมูหมาแมวคน มนุษย์ถ้าคุณไม่เชื่อทำไมถึงมีเทวดามีพรหมนะคะแต่ที่บอกเนี่ยไม่ได้ไปยึดนะเพราะว่าอะไรสุดท้ายอ่ะมันไม่มีอธิบายแล้วนะพอลึกขึ้นไปจริงๆอ่ะมันไม่มีทั้งนรกสวรรค์มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วทำไมถึงไม่มีก็เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ยึดในบุญและบาปมันจึงไม่เกิดภพชาติแต่ไม่คำว่าไม่ยึดในที่นี้มันแบบว่าคิดเอาเองนะฉันไม่ยึดอะไรแล้วแต่พรุ่งนี้ก็ยังซื้อหวยอยู่พอเห็นใครนินทาหรืออะไรก็ยังไปว่าเขาอยู่นะปากบอกไม่ยึดแต่ จิตวิญญาณการกระทำมันไม่ใช่มันตรงข้ามนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่เห็น <laughs> ไม่ได้หมายความไม่มีนะหรือสิ่งที่คุณเชื่อไม่ได้ไม่ได้คนอื่นเขาเชื่อไม่ได้เหมือนกันนะคะคนที่มีของจริงก็มีดูจากอะไรก็เนี่ยหนึ่งคือ ไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญนะช่วยคนก็คือช่วยจริงๆไม่มีการบริจาคนะแล้วเนี่ยไม่ถูกเนื้อตัวมิวรู้เรื่องนี้มันเป็นไปได้แล้วมันทำได้จริงนะแต่เลือกตัวเองเลือกที่ไม่ทำเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองไม่ทำมันก็ต้องมีการส่งคนอื่นมาทำหน้าที่ตรงนี้เพราะลองนึกภาพว่าถ้าไม่ทำอ่ะไม่มีใครทำอ่ะจิตวิญญาณ นะมหาศาลนะที่แบบตายแล้วไม่รู้จะไปไหนอ่ะอยู่ที่เดิมทั้งคนทั้งสัตว์อ่ะจะทำยังไงคุณไม่รู้หรอกพระ ระดับพระอริยะขึ้นไปอ่ะท่านก็ทำนะโดยการอธิษฐานจิตเนี่ยให้สิ่ง ที่เป็นจิตวิญญาณพวกนี้หลุดพ้นแต่ถ้าไม่มานั่งพูดไงถ้าเป็นพระจะมาบอกเหรอว่า อาตมามาทำตรงนี้อาตมามาทำตรงนี้ เขาไม่พูดกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาพูดออกสื่อมันเสียเปรียบเพราะอะไรมันจะถูกโจมตี นะจากคนที่เขาไม่เชื่อแล้วคนที่เขาแบบอีโก้สูงมากจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างอเมริกาผู้บอกเลยนะว่าเขาไม่ปิดกั้นนะ คือมันคือถ้าเกิดว่าสมมตินะสมมติมิวเปิดการรักษาคนโดยที่มาหาแล้วก็มีสมุนไพรไปต้มยาแล้วเกิดมีคนกินยานั้นแล้ว เข้าโรงพยาบาลหรือตายอันนี้มันเอาผิดได้เพราะอะไรเราให้เขาไปกินน่ะมันเป็นรูปธรรมอ่ะแต่ถ้าเขามารักษากับเราสมมติหนึ่งเราไม่จับตัวเลย นะคุณจะเอาอะไรไป เป็นข้อโต้แย้งสองก็คือไม่เรียกรับเงินไม่รับบริจาคด้วยนะคะสามก็คือไม่มีการจ่ายยาอะไรทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพอเขาไปบางคนอาจจะหายบางคนอาจจะไม่หายมันอยู่ที่บุญที่กรรมและสิ่งที่เขาบอกเป็นความเชื่อมันไม่ใช่ความเชื่ออย่างเดียวมันสิ่งที่เขาทำด้วยว่าเขาปฏิบัติถือศีลหรือเปล่านะเขา ถึงพร้อมมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสัจธรรม มีคุณธรรมมีธรรมชาติหรือเปล่าเข้าถึงธรรมชาติได้ไหมนะคะก็คือ อธิบายให้ฟังตามความเป็นจริงและให้เพื่อนๆไปพิจารณาตามนะให้คิดด้วยไม่ใช่ว่าฟังคุณมิบอกกันนะใช่ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยหรือไปฟังคนนั้นพูดมาเขาทำได้จริงคุณพิสูจน์ก็ได้นะคะคุณไม่เชื่อก็คุณไม่หายก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายถูกไหมเพราะว่าอะไร คุณไม่ได้เอาอะไรมากินน่ะเขาไม่ได้มาโดนตัวคุณไม่ต้องมาแตะนะคะสองแล้วก็สามเนี่ย คุณไม่ได้เสียเงินเลยนะบางคนบอกว่าเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเดินทางคิดแต่ฝั่งจะได้ไงค่าใช้จ่ายเดินทางแล้วคนที่เขารักษาเขาได้อะไรเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขามีแต่ความอยากจะให้จิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยคนอยากจะช่วยสรรพสัตว์จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า มันคนจิตแคบกูบอกเลยนะมันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะนะคะมันไม่มีการไม่มีทางที่จะขยายไปแล้วยิ่งถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะบอกเลยว่า
คิดว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยอ่ะฆ่าสัตว์ก็ไม่ผิดเพราะอะไรสัตว์เกิดมาเป็นอาหารมนุษย์กินเชื่อแบบเนี้ยนะหรือ คนที่เขาทำดีแบบนี้ก็มองไม่เห็นเพราะอะไรไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้รู้ลึกหลักธรรมะพุทธเจ้าเลยยึดแต่คำสอนเราพุทธเจ้าคือ พระไตรปิฎกเท่านั้นพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วนะก็คือไม่มีแล้วจะไม่มีได้ไงไม่เมื่อท่าน บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราคำว่าเราคืออะไรไม่ใช่ร่างกายพระพุทธเจ้าที่มายืนเป็นคนนะเราคือสรรพสัตว์สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือธรรมชาตินั่นแหละคุณจะบอกว่าต้นหินดินทรายตัวคุณคุณไม่ได้เกิดมาจากดินน้ำลมไฟอ่ะคุณไม่มีธาตุคุณไม่ใช่ธรรมชาติเหรอคุณคิดให้ดีนะเรื่องนี้ถึงบอกว่ามันเป็นดาบสองคมนะคนที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์เนี่ยมันยากมันอุปสรรคเยอะนะเขาต้องฟันฝ่าไปให้ได้นะส่วนตัว ไม่ทำนะไม่ใช่ทำไม่ได้ไม่ทำเพราะว่าหนึ่งไม่อยากวุ่นวายไม่ชอบความวุ่นวายไม่อยากทะเลาะปบสู้รบปรบมือกับใครแล้วก็ ไม่อยากแบบ ยุ่งนะ เพราะแค่นี้มันก็วุ่นวายอยู่แล้วโลกอ่ะสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคืออะไรไลฟ์พูดเรื่องความเป็นจริงพูดเรื่องหลัก พุทธศาสนาแบบลึกนะส่วนผู้ที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต้องการที่จะหลุดพ้นหรือเปล่าแล้วแต่คุณแต่อยากให้รู้ว่าอย่างน้อยคุณไม่ได้หลุด พ้นใน ขั้นปรินิพพานเนี่ยแต่คุณก็หลุดพ้นจากความทุกข์ทางโลกเพราะอะไรคุณนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้สิ่งที่ ติดขัดก็ดีขึ้นสิ่งที่เจ็บป่วยร่างกายเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องพลังงานลบอ่ะมันมีอยู่แล้วพลังงานบวกพลังงานลบอ่ะมันคือคลื่นพลังงานนะโดยอะไรก็คือแค่คิดไม่ดีอ่ะมันก็ส่งพลังงานลบไปแล้วแล้วจะบอกว่าโลกปัจจุบันอ่ะมนุษย์กี่พันล้านคนเนี่ยคุณคิดว่าคิดบวก กับคิดลบเนี่ยอันไหนเยอะกันบอกเลยนะฟันเลยว่าคิดลบเยอะกว่าถ้าคิดบวกเยอะกว่ามันก็ต้องน่าอยู่โลกก็ต้องสดใสไม่ต้องไม่มีสงครามไม่ต้องไม่มีการฆ่าฟันกันนะทั้งคนทั้งสัตว์ไม่มีการอยากเอาชีวิตไม่มีการเอาชนะไม่มีการ อิจฉาริษยาซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกมันส่งพลังงานลบแล้วแล้วตัวคุณเองถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณน่ะพลังงานลบมากกว่าหรือบวกมากกว่าคุณคิดดีวันๆนึงคุณคิดดีมากกว่าหรือคุณคิดลบมากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องพลังงานมันมีอยู่จริงแล้วที่เขาเรียนเรื่องฝรั่งเขาก็ยอมรับเรื่องนี้เป็นสากลนะเรื่อง vibration คืออะไรคลื่นความถี่ที่บอกมันส่งได้ซึ่งตัวเองก็สามารถทำได้นะส่งคลื่นความถี่ไปหาสัตว์ก็ได้คนก็ได้นะคะแต่อะไรเราไม่ต้องมานั่งทำให้ดูหรือมานั่งบอกเราก็ทำของเราไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้คลื่นความถี่รักษาบอกเลยว่ามีอยู่จริงนะแล้วคนที่จะทำได้เนี่ยก็คือเชื่อมได้ต้องปราศจาก กิเลส นะอย่างน้อยอาจจะแบบถ้าปราศจากกิเลส 100% ก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้วสิคุณมิ้วมันไม่ต้องแบบมาบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่ามันทำได้มากกว่ามนุษย์ทั่วไปดีกว่าทำได้ average ก็คือค่าเฉลี่ยมากกว่าคนปกติอะนะคะสมมุติเรามีสมมตินะว่ามีกิเลส 100% คุณอาจจะมี ตัดไปได้มากกว่า 50% เนี่ยเรียกว่าอะไรก็ถึงพร้อมแล้วเพราะว่ามันเอาชนะกิเลสได้มากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยอยากให้รู้ว่า สิ่งที่คุณไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งที่ของจริงเขาก็มีแต่ที่บอกหลอกลวงก็เยอะนะคุณต้องดูหลอกลวงจากอะไรก็ไอไปเรียกรับเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะแล้วก็ไปยกตัวเองผู้วิเศษถ้าแค่เนี้ย ฟันง่ายๆเลยว่าไม่จริงเพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นอะไรไงถ้ายังยึดอยู่นะมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะปฏิบัติธรรมสอนทำได้คุณต้องไม่ยึดในอะไรเลยไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรทั้งนั้นไม่มีขั้นไหนไม่มีฌานอะไรทั้งนั้นนะคะได้มาก็วางแล้วก็ขั้นป้ามต่อไปเพราะเมื่อไหร่คุณไม่วางคุณก็ยึดติดวังวนอยู่ในสิ่งเหล่านั้นน่ะสมมุติคุณบอกคุณได้ฌานแล้วฌานสี่ยกตัวอย่างก็ไปอวดอ้างไปแสดงวิถานมันก็อยู่แค่ตรงนั้นน่ะเข้าใจปะมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้พอวันหนึ่งมันก็เสื่อมเพราะอะไรเพราะหลังจาก การอวดอ้างนะแล้วก็แสดงสิ่งเหล่านั้นมาเนี่ยคุณก็จะได้ลาภยศสรรเสริญพอมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเนี่ยของจริงมันก็หายหมดเพราะว่ากิเลสมันมาแทนที่นะวันนี้ก็หวังว่าจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่ หมายความว่า เชื่อมไม่ได้นะ กับทุกคนคนบางคนเขาก็เชื่อมได้นะคะแล้วรักษาจริงได้ไหมบางคนก็รักษาได้ที่บอกบางคนก็ไม่ได้นะคุณก็ต้อง <coughs> ขอโทษนะคะต้องพิสูจน์เอาเองนะคะโดยอะไรใช้สติปัญญานะแต่บุ๊บอกเลยว่าถ้าหนึ่งมาเรียกรับเงินตัดไปเลยนะสองเป็นผู้วิเศษตัดไปเลยสามดูจิต ความมุ่งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างพุทธเจ้าสอนนะทุกสิ่งทุกอย่างกรรมคือเกิดจากอะไรเจตนานะเจตนากรรมดีเจตนาดีก็คือเป็นกรรมดีแล้วเจตนาไม่ดีก็คือกรรมชั่วให้คิดง่ายๆยังไม่ทันกระทำด้วยซ้ำมีเจตนาแค่คิดมันก็แสดงออกมาแล้วนะคะว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วนะวันนี้ก็ ลาไปก่อนพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถเขียนมาถามได้นะคะอะไรที่ เป็นความรู้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยจะ มาแนะนำนะแล้วก็พบกันใหม่นะคะลาไปก่อนนะวันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะคะทั้ง การทำทานนะคะแล้วก็ถือศีลเจริญภาวนาด้วยนะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ในสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเชื่อมคำสอนใครที่อยากหลุดพ้นอ่านแค่หนังสือนะพระพุทธเจ้าเสียเงินองค์สมเด็จพระไตรทัศนสิกขีที่4นะคะก็หลุดแล้วนะอ่านแล้วก็ปฏิบัติไม่ใช่พอพูดอย่างเงี้ยอ่านปุ๊บหลุดเลยเหรอพี่ก็อ่านแล้วก็ปฏิบัติตามแค่นั้นเองนะ ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ